สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์พงษ์ครับ ครับผมวันนี้ก็ เมื่อกี้คัดพระก็ไม่รู้จะเอาพระอะไรมาให้ทุกท่านดูกันนะก็ไปหยิบเอา รูปหล่อ พระเจ้าตากสินนะครับรูปหล่อพระเจ้าตากสินออกมาดูแล้วก็พิจารณาว่าจะเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันก็ปรากฏว่า พอมาพิจารณาเข้าจริงๆครับไม่ผ่านนะไม่รอดเนาะ ไม่ผ่านนะ พระเจ้าตากสินองค์นี้ไม่ผ่านแต่เขาทำดีมากเลยเนาะ ถ้าผม พระเจ้าตากสินเนี่ยเห็น เขาบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2493 94 เนาะ แต่ผมอ่าน เนื้อโลหะได้ประมาณปี 2510 10 กว่า 15 นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เอาจริงๆแล้วอ่านเนื้อโลหะพลาดด้วยเนาะ จริงๆแล้วอ่านเนื้อโลหะพลาดด้วยเนาะอ่านเนื้อโลหะนี่ก็ องค์นี้น่าจะอยู่ประมาณ30นะครับ2530 30 30 กว่าๆด้วยซ้ำไปนะ แต่ของที่เขาเล่นกันนะคือปี 2500 2493 94นะ ก็ทั้งอายุโลหะแล้วก็ทั้ง พิมพ์พระก็ ไม่สมดุลกันเท่าไหร่เนาะจริงๆแล้วทั้งอายุโลหะกับพิมพ์พระ ปีการสร้างพระเนี่ยต้องสมดุลกันนะครับ สรุปแล้วองค์นี้ก็คือไม่ผ่านนะ พอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะเอาพระอะไรมาให้ทุกท่านดูกันเนาะก็เลย คิดว่าเอา ตะกรุดดอกนี้มาแกะดีกว่าตะกรุดดอกนี้เป็นผลงานการเดินตลาดพระของ ขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่อง เซียรังสิตเนาะ ตะกรุดดอกนี้ ได้มาเมื่อวันที่วันพฤหัสที่ ขอโทษนะครับเราดูวันก่อนเราดูวันผิด ดูวันผิด เมื่อวันพฤหัสที่5นะครับเมื่อวันพฤหัสที่5มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองก็คืออ่านเนื้อโลหะแล้วได้ก็ได้ประมาณปี 2515 นะแต่ที่อยากเอามาแกะให้ทุกท่านดูกันไปพร้อมๆกันก็คือไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ ก็หรือว่าเป็นตะกรุดปีลึกอยู่แต่สำคัญคือไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ เนี่ย ก็เลย ไปดูพร้อมกันกันแล้วกันนะครับ โอ้น่าจะแกะยากมากอยู่เหมือนกันโอ้โหแข็งนะครับแข็งมากเลย ไม่รู้จะแกะยังไงนะ แข็งเอาการนะครับ แข็งเอาเรื่องเลยแหละครับ มือไปชนกล้องนะครับ แข็งเอาเรื่องเลย ก็ ถ้าพยายามนิดๆก็น่าจะได้อยู่นะ ชนกล้องแล้วมือชนกล้องแล้ว ก็ประมาณนั้นเลยนะครับอายุของโลหะประมาณปี 2510 กว่าๆเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ โอ้โหแข็งมากเลยนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นตะกรุดยุค กลางก่อกลางใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บนึงนะ อุ้ยเขามีรอยจานเต็มไปหมดเลยครับ รอยจานไม่สวยเท่าไหร่เนาะ รอยจานไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่เขาพันหลายรอบมากเลยนะครับแต่ไม่ <laughs> ออกยากครับออกยากจริงครับ ชนกล้องอีกนะครับ โอ้โหออกยากจริงครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกนอกกล้องนิดนึงเนาะ ตรงนี้ออกยากจริงครับออกยากจริง ไม่รู้จะเอาไงออกไงเลยไม่รู้ครับเนี่ย เนี่ยเขามีรอยจานเนาะ ถ้ารอยจานโผล่มาแบบนี้ก็บางทีก็อาจจะสรุปได้เลยนะเป็นหลวงพ่ออะไรนะ มีการแบบจานในตารางเนาะ มีการจานในตารางแล้วก็ มีประเภทยันที่มันเป็นรู้สึกว่าจะเป็นใบพัดนะ โหเล่นเอาเหือตกเลย <laughs> แกะไม่ออกครับแข็งมากเลย ต้องทำไงดี ไหนๆแกะแล้วก็อยากจะแกะ ให้ทุกท่านดูไปพร้อมกันนะ เอาครีมจับเลยดีกว่ามั้ง ต้องใช้ครีมจับครับ ออกแล้วครับใช้ครีมจับเลย ก็ต้องทำอย่างนี้ <laughs> มันไม่ออกนะครับ ไม่ออก อุ๊ยดูเหมือนว่าจะเป็นหลวงปู่ดู่ ใช่ครับเป็นน่าจะเป็นตะกรุดหลวงปู่ดู่ ตะกรุดหลวงปู่ดู่หรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจนะ ก็คือยันตัวนี้ครับ ยันตัวนี้ ที่จะระบุไปทางหลวงปู่ดู่นะครับ อายุโลหะก็ถึงด้วยเนาะ อายุโลหะ อายุโลหะประมาณปี 2510 กว่าๆนะครับ โอ้โห ออกยากมากเลยครับ เขาก็ขยันพันเนาะ ขนาดนี้ยังไม่ออกเลยนะ ยังเหลืออยู่ เนี่ยครับ เป็นยันหัวใจพระพุทธเจ้าเนาะ ยันหัวใจพระพุทธเจ้านี้ก็จะมีสายหลวงปู่ดู่ หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ หลวงพ่อกันวัดพญาต หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่ก็เคย ก็มีจานนะครับ โอกาสจะเป็นหลวงปู่ดู่ก็สูงเหมือนกันเนาะ เนี่ย ยันหัวใจพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นหลวงปู่ดู่นะ หลวงพ่อจงจะจานแบบนี้แบบไม่น่าจานนะครับ น่าจะเป็นทางหลวงปู่ดู่นะครับ อายุโลหะก็ถึงด้วยเนาะ ไม่รู้จะออกไงเลยครับ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะเป็นประมาณหลวงปู่ดู่เนาะ จานยันหัวใจพระพุทธเจ้า เดี๋ยวไงก็คลิปต่อไปก็จะมาสรุปให้ทุกท่านดูกันอีกทีนึงนะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ดู่นะ ตะกรุดหลวงปู่ดู่นะ อายุโลหะประมาณ 2,000 เดี๋ยวขอดูอายุโลหะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ แต่ว่าโลหะเขาหนามากเลยนะครับ หนามาก น่าจะประมาณ 2515 ได้ไหม ได้ครับ 2,500 ไม่เกิน 20 นะ 2,510 กว่าๆ ไม่เกิน 20 เนาะ สำหรับตะกรุดดอกนี้ เป็นตะกรุดจานนอกจานในด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ก็จานนอกจานในด้วยเนาะเนี่ย เขาจานรายละเอียดยิบยับมากเลย ข้างนอกนี่เขาจานแบบไหนก็ไม่รู้ คล้ายๆ เอา ก็จานแบบเดียวกันเลยครับ แต่ว่าข้างนอกนี่เขาใช้อะไรจานก็ไม่รู้ครับ ก็เป็น ปลายจานเขาจะเป็นแบบคล้ายๆ ก้อนหิน เอาหินมาจานนะครับ เนี่ย คล้ายๆ เอาหินมาจานนะครับ เนี่ย ข้างนอก ข้างในก็เป็นยันต์หัวใจพระพุทธเจ้าตรงนี้เนาะ ข้างนอกก็เป็นยันต์หัวใจพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ตรงไหนวะ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่เห็น มุมนี้ไม่เห็น เห็นมุมนี้นะ เนี่ย ยันต์หัวใจพระพุทธเจ้า น่าจะเป็นหลวงปู่ดู่ครับ อายุโลหะถึงหลวงปู่ดู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเทียบลายมือนะ น่าจะเป็นหลวงปู่ดู่นะองค์นี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะเอามาเฉลยว่าตกลงเป็นของใครกันแน่นะครับ ครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับ ไม่ได้เอาพระมาให้ทุกท่านดูกันนะ พอแค่นี้เนาะ ก็ให้ดูรอยจานกันแล้วกันนะครับผม วันนี้พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ